ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นความรู้ที่ หาที่ไหนไม่ได้ ท่านวิทยากรแต่ละท่านก็เป็นท่านวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถค่อนข้างมาก ได้เก็บประสบการณ์ต่างๆของวิทยากรทุกท่านแล้วก็กลับไปใช้กับที่บริษัทของเราก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับที่ได้มาเรียนคอร์สนี้ประทับใจในหลักสูตรนี้ค่อนข้างเยอะเริ่มตั้งแต่ทีมงานของทางโครงการเลยแล้วกันเป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพมากนะฮะการจัดการทุกอย่างค่อนข้างดีแล้วก็ประทับใจวิทยากรทุกท่านประทับใจเพื่อนๆที่เรียนพี่ๆน้องๆก็มีความสนิทสนมรักใคร่และพึ่งพาอาศัยกันได้บอกได้เลยว่าเป็นคอร์สที่ได้ความรู้มากๆต้องมาเรียนเด็ดขาดเลยครับเพราะว่าผมทำงานมาหลายปีผมรู้สึกว่าความรู้ในด้านอสังหาเนี่ยไม่จำเป็นแล้วแต่พอเรามาเรียนแล้วเรารู้เลยว่าเราขาดที่เรียนคอร์สนี้ไปเสียดายมากก็ได้ความรู้ไปเต็มๆ